ซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการล่าค่าหัวได้ผลผลหนึ่งนะครับที่อัปเดต สิบเจ็ด part ที่สองนี้พี่ยังไม่ได้จับผลนี้เลยนะครับทุกคนและรู้สึกว่าผลนี้จะทำการ buff ขึ้นมาให้เก่งขึ้นนะครับซึ่งเจ้าผลนั้นก็คือเจ้าผลที่มีชื่อว่าผล flame หรือว่าผลไฟนั่นเองนะครับทุกคนผลนี้นั่นเองนะครับวู้ฮู skill แม่นๆก็สามารถแบบว่าเล่นได้ ไป ดักเรียบร้อยใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอุ้ยพันหกไม่ตายดวงแข็งจังดวงแข็งจังเรียบร้อย โอเคครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสวยหล่อตามูตามีขี้มอสีทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับพี่นะครับทุกคน Jamemy นะครับคลิปในวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆเราจะมาทำการล่าค่าหัวกันอีกเช่นเคยซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาทำการล่าค่าหัวได้ผลผลหนึ่งนะครับที่อัปเดต สิบเจ็ด part ที่สองนี้พี่ยังไม่ได้จับผลนี้เลยนะครับทุกคนและรู้สึกว่าผลนี้จะทำการ buff ขึ้นมาให้เก่งขึ้นนะครับซึ่งเจ้าผลนั้นก็คือเจ้าผลที่มีชื่อว่าผล flame หรือว่าผลไฟนั่นเองนะครับทุกคนผลนี้นั่นเองนะครับวู้ฮูบอกเลยว่าเธอสวยเซ็กซี่ร้อนดังกูไฟเยอะประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่งผลไฟนะครับเขาทำการ buff อะไรมาบ้างเดี๋ยวมาทำการอ่านให้ฟังนะครับทุกคนซึ่งเขาจะบอกว่านะครับการเคลื่อนที่ F ตอนนี้มีการเพิ่มความเร็วเริ่มต้นสูงขึ้นเท่าที่พี่เข้าใจนะครับทุกคนพี่ก็คิดว่า skill F skill บินนะครับน่าจะแบบว่ามีการเคลื่อนที่ที่เร็วขึ้นซึ่งมันก็โอเคทุกคนชัดฮะทุกคนจริงครับผมโอเค skill F เคลื่อนที่ไวขึ้นจริงๆนะครับและเขาก็บอกว่าเพิ่มความเสียหายเมื่อเคลื่อนที่ Z นอกจากนี้มันยังมีขนาดที่โตเมื่อเดินทาง skill Z ใช่ไหมก็เป็น skill แรกนะครับทุกคน skill นี้ใช่ไหมเขาบอกว่ามันจะใหญ่ขึ้นและมันก็จะแรงขึ้นนะครับ skill Z นะเปี้ยงโอ้ซึ่งมันก็ใหญ่ขึ้นจริงๆนะครับทุกคนโอ้โหก็รวมๆนะครับที่เข้าใจก็แบบว่า buff มาสอง skill ก็คือ skill F เคลื่อนที่ไวขึ้นอย่างนี้และก็ skill Z มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มี damage ที่ใหญ่ขึ้นประมาณนี้นะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวมาทำการรีวิว skill กันก่อนดีกว่านะครับก่อนจะไปล่าค่าหัวนะเดี๋ยวขอทำการเปิดเสียงเกมก่อนละกันโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill Z กันเลยนะครับผมอะไรเนี่ยเอ่อ burning เหรอเดี๋ยวมาทำการกดดูซิก็จะเป็นการแบบว่านี่หมัดไฟนะครับทุกคนเหมือนที่ เอฟ ซี พูดกันนะครับ S หมัดอัคคีตอนนี้ผลไฟหมัดอัคคีนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ skill X กันเลยนะครับ skill X ก็จะแบบว่าทำการไม่น่าปิ้วยิงไฟไปนะครับทุกคนซึ่งก็ติด burn ด้วยแล้วก็อ่ามี damage แรงแล้วก็กว้างนะครับทุกคนส่วน skill C จะเป็นการแบบว่าดันศัตรูขึ้นฟ้านะครับทุกคนก็จะแบบว่าอย่างนี้เลยไม่แน่พาเธอขึ้นฟ้าพาไปขึ้นสวรรค์อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็ติด burn อีกเช่นเคยนะครับถ้าแบบว่าโดนไฟแล้วนะส่วน skill V ก็จะแบบว่าทำการนี่ลูกบอลไฟบรรลัยกัน เอาไปเลย อย่างนี้เลยนะจ๊ะ ประมาณนี้เลย skill F ก็เหมือนเช่นเคยครับ ทุกคนทำการแบบว่าบินนะครับ กลายเป็นผลไฟนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก่อนจะไปดูพี่ร่างข้างหัวนะครับ ทุกคนยังไงก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์กันด้วยนะครับ จะขอบพระคุณน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนมากเลย โอเคครับผมทุกคนเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่รอช้า หลังจากที่พี่ทำการโม้มาเยอะเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ้ยมาต่อยฉันทำไมสไปเดอร์แมนนี่หว่าโอ้โหนี่มันปีเตอร์พาร์เกอร์ชัดๆนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้พี่เจมมาทำการล่าค่าหัวด้วยผล flame หรือว่าผลไฟที่มันทำการ buff มานะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้จะเป็นวันที่ดีหรือเปล่า จะสามารถล่าค่าหัวได้ไหมเดี๋ยวเรามากดไลค์และมารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนไปกันเลยครับ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนต้องการจัดคอมเอาไว้เล่นเกมสเปคเทพๆราคาถูกๆแถมบริการหลังการขายดีเนี่ยพี่ขอแนะนำที่นี่เลยครับ I have ซี พี ยู ไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับน้องๆแต่ยังมีจำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมงเมาส์คีย์บงคีย์บอร์ดหรือถ้าใครอยากได้ข้าวสาร I have ซี พี ยู ก็มีนะครับนึกถึงร้านคอมจับจ้าบริการหลังการขายที่โคตรจะดีนึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนฝาก I have ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจน้องๆทุกคนด้วยนะครับ น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวมาทำการเริ่มล่าค่าหัวกันเลยดีกว่า คลิปในวันนี้ขอเล่นเป็นเซตอ่าหมัดสายฟ้าผลไฟแล้วก็หอกคาตากุริแล้วก็ปืนคาบูชานะครับทุกคนเนื่องจากว่าคลิปนี้ขอมาเล่นหมัดซุปนะครับก็อย่างที่รู้นะครับทุกคนในความคิดพี่พี่คิดว่าหมัดซุปมันค่อนข้างจะแบบว่าไม่ work กับเอ่อผลไฟนะครับฉะนั้นเดี๋ยวขอมาเล่นกับหมัดสายฟ้าละกันผลไฟต้องแบบว่า skill ตอดแม่นๆ ยิงไฟไปเลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนว่าผลไฟ buff มาจะแบบว่าเป็นยังไงนะครับจะเห็นผลหรือเปล่าหรือว่าจะเหมือนเดิมก็ต้องมาดูกันเอาไปกิน เปี้ยงโดนไหมโอ้โหทุกคน damage สามพันเจ็ดร้อย สามพันเก้าร้อย สี่สิบโอ้โห burn ตายเลยฮะทุกคนโดน burn ตายเลยครับเรียบร้อยแล้วหนึ่งมาสู้กันต่อไหมจึ๊บหวัสดีจ้าพ่อหนุ่มเรามาสู้กันดีกว่าเจอเป็นผลทรายนะครับทุกคนเจอผลทรายภาวนาว่าอย่าโดน combo one shot อย่าเจอ one shot ก็พอนะมาจับมาก่อนไม่โดน ปึ๊บปึ๊บยิงไปทุกคน ระวังนะจ๊ะ โอ้โหโดนโดนโดนเคียนแตกเลยทุกคนโอ้โหโดนคาบูชาด้วย เดี๋ยวใจล่มๆเข้าไว้ยิงไป ปึ๊บ เดี๋ยวหาจังหวะดีๆอุ๊ยยิงไปโอเค damage สองพันหนึ่ง damage ก็แรงได้เรื่องเลยแรงใช้เรื่อง skill C ไม่โดนนะครับแต่ว่า เราต้อง skill ให้มันแม่นกว่านี้ skill เราต้องแม่นกว่านี้เจมโอ้โหโดนจับ โดนจับแล้วเรา โอ้ หลบหมัดไฟตึงๆหลบมาก่อน โอ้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 ระวังระวังเคนแตกแล้ว โอเคใกล้ตุยแล้วใช่ไหม เอ้าโดนหรือเปล่าอือหือเกือบโดนเกือบโดน เอ้าจับโดนแต่ว่า skill ต่อไม่โดนนะครับนี่แน่มงไปหนึ่งซีแล้วก็เล็งแม่นๆเดี๋ยวหาจังหวะเล็งแม่นๆนะครับบอกเลยเองต้องตายด้วยผลไฟเองต้องตายด้วยผลไฟโอ้โหโดนไปสองพัน ไม่ตุย ดวงดีเกินไอ้หนุ่ม ดวงดีเกินดวงดีเกินเอาไปกินอือหือ skill พี่แบบว่าไม่โดนเลยนะครับเอาเรียบร้อยโดนแล้วโอเค โดนแล้วสุดยอดมาเดี๋ยวมาสู้ต่อเล่นมาสองคนนะครับทุกคนถามว่าเห็นผลต่างยังพูดตรงๆเลยว่าก็ยังไม่เห็นผลต่างนะครับเดี๋ยวขอสู้อีกสักเอออีกสักพักละกันมีคนให้สู้ไหมอ่ะเออมีคนให้สู้ไหมสวัสดีจ้าเอาไปหนีใครมาแหละพ่อหนุ่มน้อยสวัสดีครับผมเดี๋ยวขอหาคนให้สู้ก่อนละกันนะในเซิร์ฟก็แต่ละคนก็มีคู่ไอเราก็ไม่มีคู่ให้สู้เลยน่าสงสารนี่ไงเดี๋ยวมาชาร์จน้องคนนี้ละกันสวัสดีไดโนเสาร์เรามาสู้กันต่อไหมสู้กันต่อไหมครับอ่าเดี๋ยวรอเองดีเลือกก่อนละกันเอาจะเอาแล้วใช่ไหมโอเคจะเอาแล้วก็มาเลย จริงๆพี่ก็ไม่มี combo นะครับทุกคนก็เล่นผลไฟพี่ก็เน้นเป็นสายต่อของจริงนะครับสายต่อที่แท้ true ที่แท้ true ถ้าใครรู้ combo ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับแต่จริงๆก็ไม่มี combo ก็โหดนะครับผลไฟเนี่ยขอแค่แบบว่า skill แม่นๆก็พออะ skill แม่นๆก็สามารถแบบว่าเล่นได้ ไป ดักเรียบร้อยมงมงไฟนะครับทุกคนตุยไปเลยสวัสดีจ้าสู้กันไหมจ้าคนนี้กี่ M เอ่ยอุ้ยลูกแคนพี่ด้วยเหรอ สิบเก้า เอ็ม โอ้โหพูดตรงๆเลยว่าต้องโหดแน่ๆเออไม่เจอกันนานเลยพี่ใช่แล้วสู้กันเปล่าอุ้ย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 โดนเปิดโดนเปิด โดนเปิดมั่ว โอ้โหเกือบตุยทุกคน เอาสินี่แน่ล่อเลย เปิดมั่วใช่ไหม เปิดมั่วโดนแน่อุ้ยทุกคนระวังโอ้โห ระวังตุยแต่ขอถอยมาก่อน เมื่อกี้โดนเปิดมั่วนะครับจะตุยแล้วอ่ะเราอะ อือหือ เล่นซีเผลอใช่ไหม เล่นทีเผลอแล้วเราอะ หืม ผลได้ผลได้เล่นซีเผลอ เกือบแล้วเราทุกคนคือแบบว่าถ้าเมื่อกี้ออกมาไม่ทันยังไงก็ตายนะครับ หนึ่งหนึ่งไม่ช้าดีๆแหละพ่อหนุ่ม <laughs> มาเล่นซีเผลอฉันก็แบบ จะตุยได้ง่ายๆนะ หืมดูลูกแคนพี่เซิร์นทุกคนดูลูกแคนพี่เซิร์นนะครับเอาเลยไอ้หนุ่มน้อยพี่เป็นกำลังใจให้จริงๆถึงแม้เขาจะแบบว่าอันนี้พี่แต่ว่าพี่ก็เอาตรงพี่อยากลุมนะครับแต่ว่ากลัวโดนดราม่าจริงๆมันน่าลุมไปทุกคนมาเปิดก่อนอะมาเปิดแบบว่าไม่ทันตั้งตัวอย่างเงี้ยมันน่าลุมนะครับมีค่าให้ลุมเอางี้ดีกว่ามีค่าให้น่าลุมนะครับถ้าแบบว่าเจอคนหนึ่งหนึ่งปกติพี่ก็จะไม่ลุมเขานะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมทุกคนแบบพี่อุตส่าห์แบบว่าจะไม่ยุ่งนะแต่ว่าถ้าจะเอาก็มาเลยจะเอาก็มาเลยคือเจอเอ่อเหมือนกับช่องแจ็คกี้ที่พูดใช่ไหมเออลูกเอ๋อใช่ไหมเจอลูกเอ๋อโอ้สวัสดีโฮชิน้องรักสนใจสู้กันไหมอยากไปเข้าที่แบบว่าไม่เสียค่าหัวจังเลยอ่ะกลัวเดินเปิดมั่วนะครับมาเดี๋ยวขอมาสู้กับโฮชิดีกว่าทุกคนโฮชิก็เออเป็นเด็กเดินพี่นะครับน้องคนนี้พี่รู้จักเป็นการส่วนตัวน้องเล่นเก่งด้วยแต่ว่าพี่ก็จะไม่ประมาทน้องเขาเหมือนกัน เล่นไประแวงได้ไปนะครับระแวงได้ยิง โอ้ยโอเคอันนี้คือโฮชิใช่ไหมโอเคนึกว่าผลได้ <laughs> สับสน ยิงโอ้โอ้ทุกคนชิปเป่งละโอ้โหเคนแตก โอ้โหโดน combo combo ฮาบาคิริโคตรตึงโคตรอันตรายโคตรโหดนะครับ ขึ้นฟ้ามา skill ยิงไปแม่น skill V ไม่ค่อยกล้าใช้เลยเรื่อยน้อยเนี่ย มันขาดตายเลยไม่กล้าใช้นะครับ แล้วขึ้นที่สูงมาแล้วกันโอเคโดน burn โดน burn โฮชิโดนพี่ burn โดนไฟ burn ไปสิโฮชิน้องชาย โฮชิน้องชายน้องรักน้องรักนักร้องโอ้โอ้ต่างคนต่างแลกอุ้ยเกือบเกือบโอ้โห เกือบแล้ว Jamemy เองเกือบไปไปเป็นแบบเอิม เกือบได้ไปเกิดใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวขอซูมมาก่อนเลยทุกคน ปึ๊บระวังระวังระวัง โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวใครไม่กลัวแต่ว่าโกโก้กลัวนะครับ คำนี้พูดทุกคลิปจริงๆคำนี้เนี่ย ปึ๊บขึ้นมาอุ้ยไม่ตาย ยิง ผลได้ผลได้อย่ามาแจมนะกลัวผลได้หมดทุกคนนี่แน่เอ้าโดนไฟ burn ไปเออหนึ่งร้อย ขึ้นฟ้ามา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขวนขวนหน้าไม่ตุย เอายิงดักโอ้ไม่ตายอีกแล้วโฮชิโฮชิน้องชายน้องชายโอเคเรียบร้อยไม่ได้ค่าหัวด้วยเมื่อกี้พี่เกือบตายแล้วนะครับทุกคนโอ้โหผลไฟก็เดี๋ยวมาทำการพูดตามตรงพูดตามที่เล่นตามความรู้สึกเลยนะครับ skill Z ปรับมาก็จริง damage แรงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับแต่เล่นไปเล่นมามันก็ไม่ได้เห็นผลมากนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ skill สดโดนค่อนข้างจะแบบมันก็ถามว่ายากไหมเอางี้แล้วกันผลไฟเป็นผลที่ skill ง่ายแต่ว่าเอาให้โดนยากนะครับทุกคนประมาณนี้ skill แบบว่า skill เล่นง่ายๆแต่ว่าเอาให้โดนนะคือยากนะครับทุกคนประมาณนี้เลย skill X มีโอกาสโดนสูงนะครับเพราะเนื่องจากว่าวงมันกว้างแต่ว่า skill Z ก็เล่นไปมันก็ยังโดนยากอยู่เหมือนเคยนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ก็มันก็มันก็เป็นผลที่แบบว่าลากหัวได้นะครับลากหัวได้เลยมะแต่มาสู้ต่อละกันโอ้โหโดนโดนโดนเคนแตก ไป เอ้าแลกกันไปเลยนี่แน่ สามพันสาม สามพันสี่ burn ไปเรื่อยๆ เอายิงไฟไป ยิง skill X เอ้ย skill Z สิ damage ก็ burn burn ไปสองร้อย ไม่ได้แรงเลย damage เพราะว่าไม่โดนนะครับทุกคนถ้าโดนก็แรงอยู่เหมือนกันแรงเลย ปึ๊บ ยิงโอเคอัดหน้าไป <laughs> อย่ามาซุบมาหาเรานะ ปึ๊บ เอ้า skill ไม่โดนนะครับนึกว่าโดน เอ้าสวยจับได้ skill ผลไฟโอเค สองพัน ดักหน้าอีก สี่พันสี่ โอเคสวยทุกคน เห็นไหมทุกคนผลหนึ่งสายต่อนะครับ combo พี่ไม่รู้ ถ้ารู้อาจจะแบบว่าโหดกว่านี้ก็เป็นได้แต่ว่าเราไม่รู้ไงทุกคน ปึ๊บปึ๊บ จับปึ๊บโอเคสวย สวย ยิงต่อโอเค หกพัน หกพัน ดักหน้าเรียบร้อยโอเคทุกคนสวยครับดักหน้าสวยๆเดี๋ยวมาวิมีคน เอฟ ซี ขอบคุณครับผม เอฟ ซี ขอบคุณครับแต่มาท้า เอฟ ซี สู้ละกันทุกคนสู้กันไหมสู้กันไหมจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักของพี่สู้กันไหมมะชื่อว่า not human นะโอ้โหไม่ใช่มนุษย์ซะด้วยเป็นไม้ขีดไฟใช่ไหมได้เลย ไม้ขีดไฟตึงๆมา อือหือชิซุยเหรอ เล่นเป็นชิซุยใช่ไหมครับยิงไปก่อน โดนบ้างไม่โดนบ้างก็แล้วแต่เออแล้วแต่จังหวะแล้วแต่แบบความฟุกนะครับ ปึ๊บ โอ้โอ้ โอ้ทุกคนโดนหมัดซุปต่อย หมัดซุปต่อยตึงๆอุ้ยต่อยตึงต่อยแตกเอเนซินแจกห้าร้อยหรือเปล่าเนี่ย skill skill สดโดนไหมไม่โดนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอากันใหม่เดี๋ยวสู้กันใหม่อุ้ยเคนแตกเคนแตกอย่างนี้ก็อุ้ยโชคดีโชคดีของจริงนะครับเมื่อกี้ไม่งั้นยังไงก็ตายเล็งแม่นแม่น โอ้โหโดนโดนโดน ฉันจะตุยเองเล่นไปเล่นมาเราจะตุยเองนะครับทุกคนจะตุยเย่เอง ต้องเปิดเคนค้างไว้เนื่องจากว่าเมื่อกี้กลัวแบบเออโดนชิซุยอุ้ย ตายไหมอือ ไอ้หนุ่มเอาเอาให้เสียค่าหัวเลยอ้าวเองมาให้ค่าหัวพี่แล้วพี่โดนดราม่าไหมเนี่ยเอาเป็นว่าพี่แพ้น้องคนเมื่อกี้ไปแล้วกันนะครับกูโดนดราม่ามากเลยมีคนให้ค่าหัวอย่างเงี้ยโอ้ยไม่นะพ่อหนุ่มเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งคนแล้วกันเอาคนนี้แล้วกันมาชิซุยมาหน้าแบบว่าโอ้ยี่ห้า เอ็ม ทุกคนก็ก็ตึงพูดเลยหน้าตึงนะครับหน้าตึงมาเดี๋ยวมาสู้กับคนนี้แล้วกันน้องคนเมื่อกี้ให้ค่าหัวพี่อ่ะซึ่งมันก็แบบ กูดราม่านะครับทุกคนแบบว่าไอ้ Jamemy ขึ้นค่าหัวก็เพราะแบบ เอฟ ซี ให้ เบื่อมากเลย มาเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับอีกสักคนนี้คนหนึ่งจะเป็นอะไรไป อีกสักคนหนึ่งจะเป็นอะไรไปปึ้งมง skill ไม่มีส่วนนะครับไม่มีต่อสิ skill หมด max หมดจริงๆอ่ะ ปึ๊บปึ๊บโอเคยิงไฟต่อโอเคเอาไป สี่พัน สี่พันสอง ปึ๊บ ขึ้นฟ้ามาโหโดนนะครับทุกคนแต่ว่าโดนผิดคน ไม่ใช่คนนี้โดนผิดคน ปึ๊บ โอเคพันแปด พันแปดคมคมมังงมมังงม ดักหน้าไม่โดนแต่ว่า skill โอเคทุกคนพันสาม ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกอุ้ยพันหกไม่ตาย ดวงแข็งจังดวงแข็งจังเรียบร้อยเอา skill ผลไฟไปเลยละกันโอเคครับน้องๆทำการล่ามาสักพักนะครับล่ามาแบบว่าก็ประมาณ สี่ถึงหก คนนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าล่าไปกี่คนแต่ที่แน่ๆเล่นมาสักแป๊บบอกเลยว่าถามว่า skill Z มันแรงขึ้นไหมเอาตรงๆตอบแบบว่าไม่อวยไม่กักหรือว่าแบบไม่โมนะครับทุกคนคิดว่า skill Z ก็ damage อืมมันเหมือนจะแบบว่าเท่าเดิมนะครับถึงแม้มันจะแบบว่าทำการ buff มาก็จริงแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังความรู้สึกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill โดนยากด้วยเขาบอกว่า skill Z วงใหญ่ขึ้นนะครับแต่ที่เล่นไปก็มันก็ยังโดนยากอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนไม่รู้ว่าผลมันเอ่อผลมันแบบว่าไม่ค่อยโอเคหรือว่าพี่ไก่นะครับทุกคนอันนี้พี่ก็ไม่รู้จริงนะครับแต่พี่ก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับผมโอเคครับทุกคนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผลจะกากไม่กากก็อยู่ที่ผลปีศาจด้วยแล้วก็อยู่ที่มือคนเล่นด้วยนะครับถ้าใครแบบว่าเล่นเก่งมี combo ตึงๆ skill แม่นๆก็เก่งนะครับทุกคนแต่อย่างพี่เนี่ยคือแบบว่าไม่มี combo แต่ว่า skill สดก็โดนบ้างไม่โดนบ้างปะปนกันไปนะครับประมาณนี้เลยนะจ๊ะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็ถ้ามีคำหยาบคายขอโทษทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับปิ้ว